สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล สิงห์เต็งได้ไกเซโด แต่ไบรตันโกงราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ โอ้ยแพงเกิน เชลซีเป็นตัวเต็งได้มอยเชสไกเซโดไปร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ แต่ไบรตันหวังเรียกค่าตัวได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร เทเลกราฟสื่อดังอังกฤษรายงานว่าเชลซีกำลังนำหน้าทีมอื่นในการแย่งตัวมอยเชสไกเซโดกองกลางตัวเก่งของไบรตันที่มีอาร์เซนอลและบาเยิร์นให้ความสนใจอยู่เช่นกัน ไบรตันเคยปฏิเสธข้อเสนอ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ของอาร์เซนอลในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก่อนจับแข้งทีมชาติเอกวาดอร์ต่อสัญญาฉบับใหม่ ปืนใหญ่หันโฟกัสไปไล่ล่าดีแคนไลท์ของเวสต์แฮมในซัมเมอร์นี้ทำให้เชลซีมีโอกาสดีขึ้นในการได้ตัวไกเซโดแม้ว่าไม่ได้ไปเล่นในถ้วยยุโรปฤดูกาลหน้า หลังจากผลงานน่าผิดหวังในฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญของเชลซีในการดึงตัวไกเซโดมาร่วมทีมคือค่าตัวที่เทเลกราฟรายงานว่าไบรตันต้องการสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์มีความเป็นไปได้ยากที่สโมสรใดๆจะยอมจ่ายค่าตัวตามที่นกนางนวลต้องการ โดยที่เชลซีอาจยื่นข้อเสนอบวกกับนักเตะหนึ่งคนย้ายสวนทางไปแทน นี่ก็เป็นเรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับ แม่ไบรตันโกงราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ ของมันต้องมี เชลซีชอบอยู่แล้วครับ ของแพงๆ มาต่อกันที่สโมสรลิเวอร์พูล หงส์ร่วมวงล่านากามุระกองกลางดาวรุ่งซามูไร ลิเวอร์พูลกระโดดร่วมวงแย่งตัวเคอิโตะนากามุระกองกลางดาวรุ่งทีมชาติญี่ปุ่นที่หลายทีมทั่วยุโรปจ้องตาเป็นมัน เคอิโตะนากามุระทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการเล่นให้กับลินในลีกออสเตรเลียฤดูกาลที่ผ่านมาโดยล่าสุดลงสนาม สามสิบหก นัดทุกรายการยิงได้ สิบเจ็ด ประตูและ แปด แอสซิสต์ ฟอร์มการเล่นอันน่าประทับใจของแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีทำให้หลายทีมทั่วยุโรปต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นโบรุสเซียมุนเซนกัมบัก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และไอท่าแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมนี นอกจากนี้ยังมีแอสตันวิลล่าและทีมในลีกเอิงทั้งลิว แรงโอลิมปิกลียง รวมไปถึงเฟเยนูร์ดทีมแชมป์ลีกดัตช์ฤดูกาลล่าสุด ล่าสุดหงแดงของเจเก้นคล็อปตกเป็นข่าวให้ความสนใจอดีตแข้งกัมบะโอซาก้ารายนี้เช่นกัน เนื่องจากกำลังมองหากองกลางเพิ่ม แม้ว่าจะเพิ่งได้อเล็กซิสแม็กอลิเตอร์แข้งทีมชาติอาร์เจนตินาจากไบรตันมาแล้วก็ตามฤดูกาลนี้คล็อปก็จะเน้นไปเสริมที่กองกลางนะครับ เพราะว่ากองหน้าก็มีหลายตัวนะที่เขาซื้อมาแล้ว แต่ตอนนี้ของลิเวอร์พูลก็ขาดกองกลางนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นข่าวของลิเวอร์พูล มาต่อกันที่สโมสรอาร์เซนอลนะครับ ปืนยื่นรอบสอง เก้าสิบ ล้านปอนด์บวกโบนัสคว้าไร เดลิเมลรายงานว่าอาร์เซนอลจะยื่นข้อเสนอรอบที่สองในราคา เก้าสิบ ล้านปอนด์บวกโบนัส สิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเดแคนไลท์ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมามีรายงานว่าเดอะกันเนอร์ยื่นข้อเสนอก้อนแรกจำนวน แปดสิบ ล้านปอนด์ให้ทางเวสต์แฮมพิจารณา แต่ฝั่งเดอะแฮมเมอร์ปฏิเสธกลับทันที โดยสื่ออังกฤษรายงานว่าขุนค้อนต้องการเงินค่าตัวกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีที่ประมาณ ร้อย ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อย ซึ่งหากต่ำกว่าจำนวนจะไม่ยอมมีการเจรจาใดๆทั้งนั้น คืนวันเดียวกันเดลิเมลรายงานว่าความคืบหน้าของอาร์เซนอลจะยื่นข้อเสนอรอบที่สองเป็นเงิน เก้าสิบ ล้านปอนด์บวกกับโบนัสตามผลงานอีก สิบ ล้านปอนด์ให้เวสต์แฮมพิจารณาฝั่งอาร์เซนอลมองว่าจำนวนดังกล่าวน่าจะสร้างความพึงพอใจให้กับเวสต์แฮม กระนั้นการตัดสินใจยังคงอยู่ที่เวสต์แฮมนะครับตอนนี้ ปืนใหญ่ปรารถนาปิดดีลคว้ากองกลางทีมชาติอังกฤษร่วมทีมให้เร็วที่สุด หลังจากมีรายงานสโมสรใหญ่สองทีมพร้อมลงสนามแข่งและเตรียมยื่นข้อเสนอให้เวสต์แฮมเร็วๆนี้ แม้ทางดีแคนไลท์มีท่าทีวางปืนเป็นตัวเลือกอันดับแรกแต่หากการเจรจายืดเยื้อหรือมีข้อเสนอที่ดีกว่าอาร์เซนอล ดีแคนไลท์ก็อาจจะเปลี่ยนใจได้นะครับ อาร์เซนอลก็ยื่นรอบสองทันทีเลยครับ หลังจากรอบแรกถูกปฏิเสธมาก็ยื่นรอบสอง เก้าสิบ ล้านปอนด์เลย เพื่อที่ตั้งใจมีความตั้งใจที่จะปิดดีลดีแคนไลท์ให้ได้นะครับ ของมันต้องมีครับ อาร์เซนอลบอก เรามาต่อกันที่สโมสรปารีส เปเชตัดสินใจขายเอ็มบัปเป้ซัมเมอร์นี้ สื่อฝรั่งเศสรายงานว่าเปเชได้ตัดสินใจที่จะหาทางขายคีเลียนเอ็มบัปเป้ออกจากทีมในหน้าร้อนนี้ กองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีแจ้งทางปารีสแซงต์แชร์แมงไปว่าจะไม่ขยายสัญญาออกไปทำให้นักเตะจะอยู่ในถิ่นปาร์คเดอะแปงจนถึงกลางปี ยี่สิบสี่ นี้เท่านั้นกรณีดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับเปเชเป็นอย่างมาก และล่าสุดฟุตแมกาโต้รายงานว่าแชมป์ลีกเอิงตัดสินใจมองหาทางขายกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสออกจากทีมในตลาดหน้าร้อนนี้ กรณีดังกล่าวผ่านความเห็นชอบจากเจ้าของสโมสรและนาสเซอร์อันคาเรฟี่ประธานใหญ่ที่ถูกระบุว่าไม่พอใจและโกรธเอ็มบัปเป้เป็นอย่างมาก นอกจากเปเชจะเลี่ยงการเสียกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีแบบไร้ค่าตัว ซึ่งทางออกณตอนนี้คือขายนักเตะออกไปให้เร็วที่สุดเท่านั้นวันเดียวกันท่านประธานเอ็มบัปเป้กล่าวว่าการตัดสินใจของตนเป็นเพียงแค่การแจ้งไปยังสโมสรและกล่าวโทษสื่อมวลชนทุกคนด้วยที่ออกมาตีโพยตีพายกันยกใหญ่ไปกันเอง ทั้งที่เรื่องดังกล่าวไม่ได้แปลกประหลาดใดๆทั้งนั้น แต่พวกคุณมาโวยวายกันทำไม นี่ก็เป็นคำกล่าวเล่าของท่านประธานเอ็มบัปเป้นะครับ ดังนั้นสื่อน้ำหอมมั่นใจว่าท่านประธานปากดีเกินไปจะไม่เก็บหัวหอกตัวเก่งเอาไว้ และพร้อมขายออกซัมเมอร์นี้นั่นเองครับ มีสโมสรไหนอยากได้ไหมครับมาต่อกันที่แอตเลติโกมาดริดนะครับ สื่ออ้างฉีกสัญญากรีซมันน์ไม่ถึง ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ เดลิเมลสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานว่าสโมสรจากพรีเมียร์ลีกได้รับแจ้งรายงานอย่างละเอียดเกี่ยวกับสัญญาของอองตวนกรีซมันน์กองหน้าแอตเลติโกมาดริดที่มีค่าฉีกสัญญาต่ำกว่า ยี่สิบสอง ล้านปอนด์แข้งวัย สามสิบสอง ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับต้นสังกัดในซีซั่นนี้ โดยทำไป สิบห้า ประตูกับ สิบเจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบแปด เกมในลาลิก้าช่วยให้ทีมจบอันดับ สาม ของตาราง อู้นี่ก็ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยครับ สิบห้า ประตูกับ สิบเจ็ด แอสซิสต์นี่ไม่ธรรมดานะครับ จากรายงานของสื่อดังแดนผู้ดีอ้างว่ากรีซมันน์มีค่าฉีกสัญญาที่ต่ำกว่า ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ที่ระบุเอาไว้ในสัญญาซึ่งถือว่าไม่แพงเลยสะกิดความสนใจจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้เป็นที่เข้าใจกันว่ากรีซมันน์รับค่าเหนื่อยในระดับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงเลยทีเดียวและอาจจะทำให้ตาหมีอาจพิจารณาที่จะปล่อยเพื่อลดภาระทางการเงินของสโมสรนั่นเองครับ ขณะเดียวกันสโมสรในโปรลีกซาอุดิอาระเบียรวมถึงเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐมีความสนใจในตัวสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสเช่นกันครับ ได้ไปก็คุ้มนะครับ สามสิบสอง ปีก็ยังไม่แก่มากเลย เป็นประสบการณ์ช่วยทีมได้ครับ มาต่อกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผีเตรียมยื่นรอบสองขอซื้อเมาส์จากสิงห์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอรอบที่สองเพื่อขอซื้อเมสันเมาส์กองกลางของเชลซีร่วมทีมมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษเหลือสัญญากับสิงห์บลูอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและด้วยเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ที่ติดปัญหาทำให้มีประเด็นเรื่องการย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองก่อนหน้านี้มีรายงานว่าปีศาจแดงลองยื่นข้อเสนอ สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้ามาร่วมทีมหลังอนาคตของนักเตะในแดนกลางทั้งเฟสสกอตแม็กโทมิเน่และดอนนี่ฟานเดอเบกอยู่ในความไม่แน่นอนแต่ถูกเชลซีปฏิเสธล่าสุดเบนจาคอบเผยว่าแมนยูไนเต็ดกำลังเตรียมข้อเสนอที่จะกลับมาพร้อมข้อเสนอที่สองเพื่อดึงตัวเมาส์มาร่วมทีมอย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าเชลซีต้องการค่าตัวที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แต่แมนยูพร้อมจ่ายไม่เกิน หกสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนับตั้งแต่เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่ของสโมสรเมาส์ลงเล่นไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เกมทำ สามสิบสาม ประตูกับ สามสิบเจ็ด แอสซิสต์โดยแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีพลาด เจ็ด เกมสุดท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมาจากอาการบาดเจ็บนะครับนี่ก็เป็นมหากาพย์เทพเมาส์นะครับ เป็นข่าวมาตั้งแต่แรกๆเลยครับตอนนี้ก็ยังปิดไม่ได้เลยครับโอเคครับของมันต้องมีครับแมนยูบอกต่อกันที่สเปอร์นะครับไก่เหนียวหวังรวบแมดดิสันคู่บานแค่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ซันสปอร์ตรายงานว่าสเปอร์ยื่นข้อเสนอเพียงแค่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ให้กับเลสเตอร์ซิตี้พิจารณาเพื่อขอซื้อทั้งเจมส์แมดดิสันและฮาวิบานร่วมทีมไก่เดือยทองตกเป็นข่าวกับสองกองกลางจากเลสเตอร์ซิตี้ที่ส่อแววจะต้องเสียผู้เล่นตัวหลักหลายรายตกชั้นไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพซีซั่นหน้าจากรายงานของสื่อเจ้าดังแดนผู้ดีเผยว่าทางสเปอร์มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวเจมส์แม็กดิสันและฮาวิบานในราคาเพียง ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งน้อยกว่าที่เลสเตอร์ซิตี้ประเมินไว้เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ทั้งคู่มีราคาอยู่ที่คนละ หกสิบ ล้านปอนด์และไม่น่าลดลงมากกว่านี้แมดดิสันมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นรวมในรายของฮาวิบานมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้า โดยนอกจากสเปอร์แล้วก็ยังมีนิวคาสเซิล แอสตันวิลล่า เวสต์แฮมที่พัวพันกับทั้งคู่อยู่เช่นกันปัจจุบันเลสเตอร์ซิตี้ยังไม่มีผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการโดยคนที่มาแรงที่สุดในตอนนี้คือเอนโซ มาเรสกาเป็นหนึ่งในทีมของเป๊ป กาดิโอลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนคนอื่นๆที่มีข่าวว่าดีนสมิธ สตีเวนเจอร์ราร์ด สกอตต์พาวเกอร์และแกมพอตเตอร์ก็อยู่ในข่ายเช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของสเปอร์นะครับ <laughs> ยื่นคู่ ผมอ่านไปก็อดขำไม่ได้เลยครับ เลสเตอร์ตีไว้คนละ หกสิบ ล้านปอนด์ สเปอร์ยื่น สองคนตกคนละ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ครับ แนะนำให้สเปอร์ไปซื้อกรีซมันน์นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นสรุปข่าวของตลาดซื้อขายฟุตบอลในวันนี้นะครับ